สวัสดีครับเจมมาโตะกลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็กลับมาพร้อมกับ ปืนที่มีคนถามหากันเข้ามาเยอะมากนะสำหรับสายซองควง อย่างซองควง M1887 ชื่อภาษาไทยไว้ <laughs> ภาษาไทยว่าไว้ภาษาไทยว่าอะไรไม่รู้นะจำไม่ได้เดี๋ยวขอไปเปิดดูก่อนนะครับ ก็เป็นซองควงที่ ใช้อยู่นะครับตัวนี้นะ Hand of Hope Hand of Hope นั่นเองนะครับซองควงตัวนี้นี่ต้องบอกเป็นซองควงที่ติดอันดับ top นะครับของซองควงที่มีคนชื่นชอบในการใช้งานมากๆนะครับ ซึ่งกิจกรรมเนี่ยจะมาตั้งแต่วันที่ 11 ไปจนถึงวันที่ 17 นะครับ เป็นระยะเวลา 7 วันด้วยกันนะครับ 7 วันด้วยกัน ก็อยู่ในกิจกรรมอะไรนะครับ อยู่ในกิจกรรมกาชา 5 เหรียญนะครับ กาชา 5 เหรียญที่น้องต้องสะสมเหรียญนะครับ เป็นไงวะ ให้ครบ 5 เหรียญ อย่างช่วงนี้ไม่มี ช่วงนี้ไม่มี ไม่เป็นไรนะครับ อยู่ในกาชา 5 เหรียญซึ่งสะสมขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็พอครบ 5 เหรียญเนี้ยก็จะได้ skin ปืนอันนี้ไปนะครับ ทีนี้เรามาดูดีกว่าว่า skin ปืนอันนี้มันดียังไงนะครับ skin ปืนนี้เป็น skin ปืนที่บวก damage นะครับ ให้ซองควงแล้วก็ลดความเร็วในการเพิ่มความเร็วในการ reload ถึง 2 หน่วยนะครับ ส่วนที่เสียไปคือความเร็วในการเคลื่อนที่ ซึ่งพี่บอกอยู่ตลอดทุกคลิปนะครับ ว่าความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยมัน เป็นอะไรที่เราไม่ค่อยได้ใช้ เพราะว่าปกติเราไม่ถือปืนวิ่งนะครับ ความเร็วในการเคลื่อนที่มันจะไปลดก็ต่อเมื่อน้องถือปืนนั้นวิ่งเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นถ้าน้องไม่ถือปืนนี้วิ่งเนี่ยความเร็วในการเคลื่อนที่จะไม่มีปัญหา เรียกได้ว่า status ที่บวกมา 2 อันเนี้ยดีมากๆ ส่วนอันที่ลดไปก็เป็นอันที่ดีนะที่ควรจะลดนะ แล้วที่สำคัญคือเท่มากนะซองควงกะโหลกเขียวเนี่ย เป็นกะโหลกแล้วก็มีไฟสีเขียวอยู่นะครับ เทียบกับอันอื่นๆเป็นยังไงนะครับ เทียบกับอันนี้นะครับ ต้องบอกว่าความอันนี้ใกล้เคียงกันเลยนะใกล้เคียงกันเลย ความแตกต่างระหว่างอันนี้กับอันนี้คืออะไรรู้ไหมอันนี้คือลดความเร็วในการเคลื่อนที่ อันนี้ลดความแม่นยำทำให้เวลาที่น้องยิงซองควงมันจะกระจายกว่านะครับ แต่ว่าน้องก็จะวิ่งไวกว่าเวลาที่ถือนะ ซึ่งตัวนี้ไม่มีขายแล้วนะครับ เป็นของ rare นะครับซอง One Punch Man เป็นของ rare นะย้ำอีกครั้งนะ เพราะฉะนั้นถ้าน้องอยากได้ปืนซองควงสาย damage ที่ดีๆนะ ก็เหลือตัวนี้นะ อีกตัวหนึ่งที่มีคนใช้ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะบวก เขาเรียกว่าบวก damage 1แล้วก็ความแม่นยำ1นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเทียบกันตรงๆเนี่ยต้องบอกว่าซองควงเนี่ยมันจะมี2สายด้วยกัน คือคนที่เล่นสายบวก damage กับอีกคนหนึ่งที่เล่นสายบวกอัตราการยิงนะครับ สายบวก damage ตอนนี้เนี่ยจะมีที่แบบ top หน่อยอ่ะอยู่3ตัวด้วยกันนะครับ ก็คือตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันบวก damage 1ใช่ป่ะลดระยะแล้วก็บวกความแม่นยำทำให้เวลายิงไปเป้าจะไม่กระจาย แต่ว่ามันยิงได้ในระยะที่ค่อนข้างใกล้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเทียบกับ2ตัวนี้บอกเลยว่าตัวนี้ห่วยสุดอยู่แล้วนะห่วยสุดอยู่แล้วใน3ตัว ทีนี้มาดูที่2ตัวนี้กันนะครับ2ตัวนี้เนี่ยความสามารถเนี่ย มันเหมือนกัน ค่าที่บวกเหมือนกันแต่ค่าที่ลบต่างกันครับก็คือบวก damage 1บวกความเร็วในการ reload 2ซึ่งซองควงเป็นซองที่ต้อง reload บ่อยมากๆเพราะว่ามีแค่2นัดนะครับน้องยิง2นัดน้องต้องรีบ reload เพราะว่าซองควงสมัยนี้เนี่ยบอกเลยว่า2นัดเผลอๆไม่ตายนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เรา reload ได้เร็วเนี่ยเราจะได้เปรียบคู่ต่อสู้ในการที่มายิงนัดที่3นัดที่4เพื่อทำให้เขาตายแต่ถ้าเกิดน้องเป็นคนที่ยิงหัวแม่นนะครับเพราะ1นัด2นัดเนี่ยตายอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นซองควงตัวนี้เนี่ยมันดีมากๆนะครับเพราะว่ามันบวก damage ด้วยแล้วก็บวกทั้งความเร็วในการ reload ด้วยและ อย่างที่บอกไปว่า ต่อให้น้องชื่นชอบความเร็วในการเคลื่อนที่แต่ว่าไม่มีทางเลือกให้น้องแล้วเพราะว่าซองควงตัวนี้เป็นของ rare นะต้องซื้ออันนี้แทน ทีนี้ถ้าเป็นสายที่ไม่ชอบ damage ล่ะนะถ้าเป็นสายที่ไม่ชอบ damage ตอนนี้จะมี2ตัวนะครับคือตัวนี้กับตัวนี้นะครับ ซึ่งพี่ต้องบอกว่า2ตัวนี้ดีทั้งคู่เหมือนกันนะครับแล้วแต่ว่าเราชอบอันไหนนะครับอันนี้คือสำหรับคนที่ไม่ได้ชอบ damage นะครับไม่ชอบความเร็วในการ reload เนี่ย มาเลือกตัวนี้กับตัวนี้ได้ตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัวที่บวกอัตราในการยิง2นะครับบวกความเร็วในการ reload 1แล้วก็ลดความแม่นยำ1นะตัวนี้ดียังไงนะครับมันจะทำให้น้องยิง2นัดได้ไวกว่าซองควงตัวอื่นรวมไปถึงการ reload เพื่อกลับมายิงใหม่นัด3นัด4เนี่ยก็จะไวกว่าตัวอื่นแต่ว่าต้องบอกไว้ว่า damage มันเบากว่า2ตัวนี้อยู่แล้วนะครับเบากว่าอยู่แล้วแต่ว่ายิงได้ไวกว่านะครับแล้วก็ความเร็วในการ reload เนี่ยมี1แต่ว่าความเร็วในการ reload ของ2ตัวนี้นี่2นะครับมันจะรีเร็วกว่านะเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นสายอัตรายิงตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะ แต่ว่าอีกหนึ่งตัวเลือกที่มีมาเช่นเดียวกันคือซองควงตัวนี้นะครับ Golden Glare ตัวนี้ไม่ใช่ของ rare นะครับยังมีโอกาสวนกลับมาขายอยู่นะซึ่งตัวนี้เนี่ย status เนี่ยจะบวกอัตราในการยิง2เหมือนกันแต่ว่า ตัวนี้ที่บวกความเร็ว reload เนี่ยตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นระยะทำให้ยิงได้ในระยะที่ไกลขึ้นแล้วก็ไปลดความเร็วในการ reload แทนนะซึ่งต้องบอกว่าหลังจาก test แล้วเนี่ยความเร็วในการ reload ที่ลดไปของตัวนี้เนี่ยน้องลองไปเล่นดูก็ได้นะครับว่ามันไม่ได้ลดเยอะขนาดที่แบบ เห็นผลต่างเหมือนตอนเราเล่นอันเนี้ย ถ้าเกิดใครเล่นซองควงถ้าเกิดใครเล่นซองยาวตัวนี้น้องจะรู้ว่า reload ทีหนึ่งนี่วิ่งได้รอบบ้านอ่ะใช่ป่ะ เพราะว่าคือมันลด reload แค่หนึ่งแต่ว่ามัน reload นานขึ้นมากๆนะครับแต่ว่า M1887 ตัวนี้ ความเร็วในการ reload ที่เสียไป1อ่ะไม่ได้มีผลขนาดนั้นน้องลองไปเล่นเทียบดูก็ได้นะครับความจริงพี่เคยมีทำคลิป หรือเปล่านะจำไม่ได้เคยทำคลิปไปหรือเปล่านะของตัวนี้น่าจะเคยทำคลิปของตัวนี้เทียบไปแล้วนะครับว่า ความเร็วในการ reload ที่ลดลงไปเนี่ยมันไม่ได้ สำคัญขนาดนั้นถ้าเกิดเทียบกับ ไอ้เอ็นนี้นะครับนะแต่พี่ก็ยังใช้ตัวนี้นะพี่ชอบอ่ะ มันแรงมันเร็วนะเรายิงเขาใต้นี้7นัดก็โอเคละนะ เพราะฉะนั้นถ้า สรุปแล้วกันถ้าเกิดใครเป็นคนที่เน้นสาย damage นะครับซองควงสาย damage ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ดีสุด ส่วนถ้าเกิดเน้นซองควงสายยิงเร็วนะครับ ก็มีให้น้องเลือก2ตัวแล้วแต่น้องจะเลือก แต่ถ้าเป็นพี่พี่จะเลือกตัวนี้นะครับ ที่ เป็นสายลั่นนะ สายลั่นจะเลือกตัวนี้ แต่สาย damage เลือกตัวนี้ ซึ่งพี่ก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวหลักอยู่ถ้าเกิดน้องไปดูใน stream นะครับ ส่วนซองอื่นๆนะครับ ก็ถ้าเป็นตัวนี้นะ ความจริงตัวนี้มีคนใช้หลายอันมากเลยทั้งตัวนี้นะครับ ทั้งตัวนี้นะครับ แล้วก็ซองไฟก็ยังมีคนใช้อยู่นะบวก damage รวมไปถึงซอง Dead Eye ด้วยนะครับ Dead Eye อยู่ไหนวะ Dead Eye อยู่ ไม่ใช่ Dead Eye หาย ตัวนี้นะครับ Dead Eye อัตราในการยิง 2 ถ้ามี Dead Eye ก็ Dead Eye แต่ว่าถ้ามีดีกว่า Dead Eye ก็คือตัวนี้ก็ตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นของ rare แล้วนะ ไม่มีทางมา เป็นซองควงที่แรงที่สุดนะครับ ยิงคือแบบ ไม่รู้จะแตกยังไงนะครับ ตัวนี้จะได้อัตราการยิงกับความเร็วในการ reload นะ แล้วก็อีกตัวนึงที่คนใช้บ่อยก็คือจะมีตัวนี้นะครับ ในการ 1-1 ก็คือใช้อัตราการยิงกับระยะนะ แต่ว่าพี่เป็นคนชอบอันนี้ พี่ชอบความเวอร์วังอลังการนะครับ เนี่ยบวก damage กับอัตราการยิงนะ ส่วน SPAS นะใช้อะไร SPAS พี่ใช้ตัวนี้นะบวก damage 2 magazine 1นะครับ ซึ่ง SPAS เมื่อก่อนก็จะใช้เป็นตัว อยู่ไหนวะ หาไม่เจอ มันจะมี นี่ตัวนี้นะ Bumblebee ที่บวก damage 2เพราะว่า SPAS ไม่ยิงได้เทียนนะแต่อัตราในการยิงพี่ว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่พอมีตัวนี้เข้ามานะที่บวกทั้ง damage และ magazine ก็เป็นตัวที่ดีที่สุดในเกมตอนนี้นะครับ ส่วน MAG7 ตอนนี้ใช้ตัวไหนนะครับ ความจริงตอนนี้ก็ตัวนี้ต้องเป็นตัวนี้ นะครับ มี 4 ตัวนะ MAG7 ตอนนี้นะ ที่คนดูกันก็จะมี 2 ตัวนี้นะ ก็คือตัวที่บวก magazine damage แล้วก็ตัวที่บวกระยะกับเจาะเกราะ แต่ว่าพี่บอกเลยว่า damage กับเจาะเกราะนะครับ ถ้ายิงคนไม่มีเกราะ damage ดีกว่าอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดยิงคนมีเกราะนะครับ เจาะเกราะจะดีกว่าตั้งแต่เกราะ2ขึ้นไปนะ เพราะฉะนั้นปกติปืนตัว MAG7 เนี่ย มันอาจจะใช้ได้จนถึงท้ายเกมนะ เพราะฉะนั้นพี่ก็เลือกตัวนี้ที่มันใช้จะการเจาะเกราะแล้วก็บวกระยะ เพราะว่าปืนนี้เป็นปืนที่ถ้าเกิดไม่มีระยะน้องต้องยิงระยะที่ใกล้มากๆนะครับ ใกล้มากๆเรียกได้ว่าซองจูบหน้ากันเลยทีเดียว แต่ว่าถ้าเกิดมีระยะก็จะช่วยทำให้ยิงได้ไกลขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็น ซอง ที่พี่ใช้นะครับ แล้วก็กิจกรรมซองควงที่กำลังจะมาในวันที่ 11 นี้ด้วยนะครับ ก็ถ้าใครอยากได้ตัวนี้นะครับ ที่เป็นดีสุดในสาย damage ก็อย่าลืมไปซื้อ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube เหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย